สวัสดีครับ อยู่ในช่องฟลุ๊ค พงศธร ลำเพลิน OFFlCAL ครับ เตยล่าเรียบร้อยนะครับผม
แต่ยังไม่เข้ารถกอล์ฟเด็ดขาดนะ
เรียบร้อยแล้วนะครับ
รถติดติด คนหลายแม่ คนหลายเรารถมันติดติดตอนแรกไปเธอแรกรถกอล์ฟเด้ มันวัฒนัดยางแหมมันเป็นติดแหมมันเป็นซอยซอกแตกหรอมันติด
บ่อยู่ลงอยู่ลงเกลือนบ่ใหญ่ตัวแต่ว่าซอยมันน้อย
ใหญ่ แมน แมนแต่ขี่แนะนำขี่มอไซค์ดีกว่า
ซอยมันแคบ
มอไซค์อาจจะอาจจะอาจจะอากาศอาจจะร้อนนิดนึงแต่ว่า บ่มีบ่มีบ่มีระวังแค่กระเป๋าเฮานั่นล่ะบ่มีหยังดอก
อืม แม่น เก็บทรัพย์สินมีค่าของคนไม่ดี
ส่วนมากส่วนมากไม่ค่อยมี แม่นครับเป็นอันร้านขายพวกของมือสองของอ่า มีของใหม่มันสิมีหลายโซนแหมโซนกอไก่ขอไข่คอควายยังสิมีเป็นโซน
โซนของมือสอง
มันมีหลายหลายมันมีหลายโซน
โซนของใหม่โซนโซนล่างของของส่ง
ของถือหลาย ของใหม่ก็มีของเก่าก็มีผ้าผ้าห่ม
อืม
อิหยังก่อนแม่ ป้าไปหอโรงเกียร์ไปซื้อริบบิ้น
มันบ่มีไม่หน่อยอยากได้ริบบิ้นละได้โบได้
โอ้ยบ่อืดอยู่หั่นมีสุยางเลย
ไปซื้ออยู่
เอาอยากได้หยังเอาไปไปโรงเกลืออยากได้หยังเอา
อืม
ร้านยังอยกรุงเทพนะ
โบเบ้
ตะโบเบ้สำเพ็ง
สำเพ็ง ประตูนะใช่สำเพ็งอ่ะต้องไปซื้อริบบิ้นในสำเพ็ง
น้ำ
มันหายใจบ่ออกมัน มันฮ้อน
อันไปอันโรงเกลือก็ต้องไปซื้อของมือสองพวกของมือสอง
โอ้ สวัสดีค่ะอะไร
สวัสดีค่ะแม่ อุ้ย แหนมใหญ
เป็นไหนไป่เบิ่งน้องไป
ไปเบิ่งเรียบร้อยแล้วครับ
ไปไหนมื้อเช้านี่เป็นอาการ
แหนมใหญ่ครับสวัสดีสวัสดีแหนมใหญ่
ดีแน่นอน เพราะว่าเจอยาดีเข้าไป
แหนมเล็กอยู่ไหน
กินแล้วบ่
กินแล้ว
บ่ให้น้องกินแล้วมันได้พักกันบ่
หลับแล้ว หลับปุ๋ยเลย จึงได้เจอ
ตะเกียบไปยังก่อน
รับปุ๋ย รับนางงามจักรวาลนี่บ่
ฮะ
รับนางงามจักรวาล
ตะเกียบไปยังก่อนแม่
บ่แหล้วเนาะ
รับปุ๋ยเนาะ
หลับ หลับแบบสบายสบาย
แต่เปลี่ยนสูตร
อืมมัน มัน มันสิบ่ได้คิดหลาย
แม่นเราบ่ต้องเราบ่ต้องคิดหลายเพราะว่า
แม่น อืม เพราะว่า มันสิแบบว่า มันสิไป โอ๊ย เชื่อมั่งเดะ
เอาง่ายว่าโรคนี้พี่ฟุกก็เป็นอยู่เนาะ
อืม แม่นครับ เป็นครับตอน
พูดได้เลย
เป็น
พี่ฟุกเป็นอยู่ตอนนี้
แบบเดียวกันเป๊ะเลย
พี่ฟุกต้องกินยาทุกวัน
กินยาทุกวันครับ
เพราะเหมือนแบบกินเป็นกิจวัตรเลย
ใช่ครับ
มันจะแบบทำให้เราบังคับให้เรานอนบ่
มัน มันบ่เชิงบังคับ มันแค่แบบว่า
ตอนแรกๆตอนแรกๆก็อาจจะแบบง่วงแน่หลังๆมาเริ่ม
มัน เดิม ซุมื้อซุมื้อนี้กินเพื่อความสบายใจ
มันมา
แม่น
มันให้มันมีความสุขเนาะ
แม่นครับ
ที่มาทำงานเนี่ยพี่ฟุกก็ไม่ได้หวังว่าจะแบบ เออคือแบบมาทำงานให้ตัวเองชอบแล้วมันก็มีความสุข
แม่นครับ
แม่น
นี่คือบำบัดไปในตัว
คล้ายๆว่าบำบำบัด
แม่นครับ
อย่างน้อยหลังสิมัน คือบ่ขึ้นห้านเตยละ
ล้าเดะ ท้องเสีย
เอาลองเสียอีกแล้ว
แล่นหาท้องอยู่บ่เซา
ท้องเสียก็ท้องหาย
ท้อง ท้องพัง
ไปเขาไปเก็บไปเก็บของก่อน
ครับผม เดี๋ยวสิไปแวะเบิ่งน้องชายอยู่จักหน่อย
ไปงานไปเบิ่ง
ได้อยู่บ่นี่ เป็นได้ เรียบร้อย เจอยาดีเข้าไป
เออให้มันนอนให้มันนอนซะ
เออ เจอยาดีเข้าไป อา
เออบ่แบบว่าแมวเราขี่รถมาเอานี่ก็ได้
อืม
มันตื่นเดี๋ยวมันต้องปลูกให้มันเก็บของแล้วก่อน
จะได้แม่ นั่น เก็บไว้เด้อนั่น ข้อยเอาให้แล้วนะ
เก็บไว้ตัวใส่กระเป๋ามัน
สามตัว มีตัวแคปซูล ตัวสีฟ้า แล้วก็ตัวสีแดง
เก็บขึ้นมาแน่กดยาน่ะนะ
อืม
ยาสามแผงนั่นเออเอายาใส่กระเป๋ามันไว้นี่นี่
อืม นั่นล่ะ
นี่นี่กระเป๋าข้างหลังเอาไปกระเป๋าน้องเออ
ล่าสุดแบ่งยากันกินครับพี่น้อง
เออกินอะไรมันอาการเดียวกัน
แม่น อาการเดียวกันเป๊ะเลย ก็มัน มันสรุปได้เลย เพราะว่าไปตรวจร่างกายไม่เจออะไร ไม่มีอะไร
มันมันไม่หยางไข่กับคือแล้วมัน
ปผิดปกติ เออ
เออ
นี่ล่ะ คือผมก็เป็นแบบนั้น
โรคพวกนี้มันไม่ได้บำบัดอยู่โรงพยาบาลเลย
มันบัด มันบำบัดกับ
สิ่งแวดล้อม
สิ่งรอบข้างเรา
แวดล้อมเท่านั้น
พี่เปา พี่เปาตอนผม ผมเป็นใหม่ใหม่นะ ตีหนึ่งตีสองผมเป็นขึ้นมา ผมขี่รถมอไซค์ไปผู้เดียว ไปโรงบาล
อืม
ไปให้หมอตรวจคลื่นหัวใจ ว่าแม่นหัวใจเจ้าของสิวาย
ปกติทุกอย่างปกติเบิดมันขึ้นอยู่กับสภาวะจิตใจ
อืมแม่น บัดนี้เราไปตรวจแล้วปึ๊บเรา
กับ สมองเขาสั่งงาน
เราสบายใจ เรากลับมานอนหลับ
มันคล้ายๆกับโรคต้องการกำลังใจเนาะ
แม่น
โรคกำลังใจล้วนๆเลยไม่ต้องการอะไรเลย
แม่น
มันขอแค่กำลังใจเพราะความสบายใจ
แม่นครับ อืม
อันนี้เพิ่งเริ่มเป็นไง
แม่น อันนี้เพิ่งเริ่มเป็นสิหนักแหน่
นะยังยังไม่ปรับตัว
มันปรับตัวบ่ทันได้
ใช่
จั่งผมนี่ผมปรับตัวได้แล้ว ผมรู้ว่า เออ มันมาแบบนี้ ผมควรรับสถานการณ์แบบนี้แนวใด
อืม
ซี้นะ มันก็เลยแบบ อันนี้ได้นะ แต่ว่าขับรถขับเรืออิหยังได้เบิดแหละซุมื้อนี้ ปกติ แต่ว่า
อันนี้บ่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่มองบ่เห็นหรือสิ่งลี้ลับใดๆทั้งสิ้น
บ่มีบ่มี บ่มี
เพราะฉะนั้นนะ เอฟ ซี บางคนก็อาจจะแบบเกี่ยวโยงว่าน้องไปเฮ็ดหยังผิดบ่
อืม บ่มี บ่มีครับ บ่มี
ไปอีหยังที่แบบบ่ดีบ่หรือไปลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออีหยังตามสถานที่ต่างๆบ่อันนี้บอกตรงๆเลยนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังคือ
อืม บ่มี ไม่ แม่นครับ
โรคพวกนี้มันเป็นมีมีจริงมีจริงคือเป็นโรคที่เขาเรียกว่าภาษาทางการแพทย์เรียกว่า
Panic Disorder
แพนิคใช่
Panic Disorder
อันนี้บางคนบ่รู้อ่ะโรคนี้มันยังสำหรับแปลกใหม่สำหรับพี่อยู่
อืม แม่น
กับสำหรับหลายๆคนที่บ่รู้
อืม
ก็คือหลายๆคนนะ
แม่นครับ
พี่ไม่เพิ่งเคยรู้จักเนี่ยคำว่าแพนิคครั้งแรก
อืม
พี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วมันบ่เกี่ยวกับไสยศาสตร์หรือโรค
บ่เกี่ยว บ่เกี่ยวครับ
เกี่ยวกับอ่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์อิหยังบ่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวเลย
โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าฟังพี่น้อง
แม่นครับ
นะครับผม
ฟังจาก
อันนี้อันนี้แล้วแต่ความเชื่อของผู้ใดกับผู้นั้นแต่ว่าผมผมเบิ่งคักแล้วมันเป็นโรคแพนิคที่ที่ฟลุกว่าเป็นโรคเดียวกันกับฟลุก
แบบว่า อ่า เขาเอิ้นว่า คนเป็นคนบ่เป็นบ่รู้ว่ามันทรมานคักปานใดโรคนี้มันทรมานแรง
ใช่มันมันทรมานโอ้ยขนาดคนรอบข้างยังทรมานแทนเลย
ทรมานอีหลีแม่
มันมันมันเอาใจยากอะโลกเนี้ย
ทรมานอีหลีครับ แม่นแล้วอารมณ์อารมณ์สิขึ้นขึ้นลงลงเด้อบาดนี้
มันเอา บ่ได้บ่ได้ใส่อะหยังเด้
บาดนี้ พอ อ้าวพี่เปาสิเว้าผมสิเว้าสู่ฟังเด้อ ยามยามเป็นนั่นสิแบบคือจั่งสิตายนี่ อยากอยากให้คนอยู่นำอยากให้ผู้นั้นผู้นี้อยู่นำ
อืม
แต่ว่า
ต้องการกำลังใจ
บัดยามเซาเป็นแล้ว อยาก
เสยปันหมา
บ่อยากอยู่ผู้เดียวเดะบัด
เอาเตะก็น่ารักคือว่าเสยปันหมา
อยากอยู่แบบอยากเล่นของคลายเครียดของเจ้าของรีแลกซ์ไปผู้เดียว
เอออยากรีแลกซ์
นี่คือ
เชิดมานี่
แล้วแล้วแล้วก็ไม่ต้องไปว่าเขาเพราะว่า
เออ
มันมันจะไปกระทบจิตใจอีก
อ่าบ่ต้องว่า
มันสิไปคิดอีกมันคือโรคนี้มันมันควบคุมความคิดเจ้าของบ่ได้
มัก เข้าใจคันสิว่าหยังก็อดเอาเนาะ
อืม แม่น
อดเอาไว้ในใจ
อดเอาไว้ก่อน
อดเอา
ให้มันปรับตัวได้ก่อนจั่งซี้นะครับ
เออเออมันยังปรับตัวบ่ได้
มันเป็นกำเริบมามันทรมานอีหลีพี่เปา
อืม
บ่จักสิบรรยายแนวใดเลย
เรื่องมื้อนี้ก็ความเข้าใจพี่น้อง
อืม นี่ครับเรียบร้อยครับผมเจอยาดีเจอบ่ยาดีหมอศรีมหาโพธิ์เข้าไป
ไปไป เฮ็ดให้มันได้พักผ่อนไปเอาเด็ด
ครับผม ครับ อืม นี่ครับน้องชายผมก็ หลับเรียบร้อยนะครับ จาก อาการกำเริบ อาการกำเริบขึ้นมา ก็พากันแล่นลงมาจากแต่เวทีผมก็ ใส่ชุดเพชรลงมานวดมาเอามาหยัง จนว่าแล้ว
ฟ้าวแล่นไปบอกไอ้ฟุก
อืม
ซึ่งของเจ้าของการขึ้นสากว่าท่านพี่น้องเอ้ย
อืม อืม เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเล่าเหตุการณ์ให้ฟังอีกมื้อนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวสิเว้าให้ฟังอีกมื้อนี้ว่า
ว่าอาการนี้เป็นยังไงเนาะ
เหตุการณ์เป็นจั่งใดแนวใดอืม
อาการแรกเริ่ม
อืมอาการแรกเริ่ม แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของโรคแพนิคนำ นะครับผมเดี๋ยวสิเว้าให้ฟัง
ความรู้กับพี่กับน้อง
เกร็ดเกร็ดความรู้นิดๆหน่อยๆ
เครียดพี่น้อง
จากประสบการณ์ที่เคยผ่านมานะครับผม
เครียดเก็บกด
อืม ครับ
กด